คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้นะเพื่อนๆไก่โอ๊กมาพร้อมกับเกมสาวถ้ำขย้ำใจนะ คิดอะไรไม่ออกบอกสาวถ้ำวันนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไร ตื่นมาไม่รู้เป็นอะไรต้องเล่นเกมสาวถ้ำก่อนเลยเล่นได้ทุกวันนะมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันนี้พกทุนมาสามร้อยบาทไก่โอ๊กจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ bet เท่าไหร่ดี bet ยี่ไปเลยละกันนะ มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันทุนสามร้อยกับ bet ยี่สิบนี้ก็จะรอดหรือเปล่ากับเกมสาวถ้ำของเรานะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกี่ยวกันด้วยเด้อ เพื่อนๆช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเล่นเกมสาวถ้ำแตกกันบ้างหรือเปล่านะช่วงนี้เกี่ยวเล่นไม่ค่อยแตกเลยนะเข้าฟรีเกมก็ไม่จ่ายไม่ค่อยจะจ่ายนะจ่ายไม่หนักเลยไม่ค่อยปังเลยเพื่อนๆคนไหนเล่นสาวถ้ำแล้วปังคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะที่ใต้คลิปเด้อ เกลอยากจะรู้ว่าช่วงนี้มันเป็นแค่ไก่โอ๊คคนเดียวหรือเปล่าที่เล่นสาวถ้ำไม่แตกนะ โอเค นี่นะเพื่อนๆเปิดแรกมาก็ทรงดีอย่างนี้นะหลังๆมาทรงอย่างแบด เออได้อยู่อู้ไหลแจ็คต่อจังหวะนี้ยังไงอุ้ยสุดแถว อุ้ยโอเค very good โอ้ยเงินรางวัลเมกาเจ็ดร้อยสิบสองบาทนะจ๊ะโอเค แต่ทุนเติมแรกสามร้อยตอนนี้เราบวกมาพันกว่าแล้วนะเพื่อนๆปั่นมาแป๊บเดียวนะจ๊ะ โอ้โหจังหวะนี้ไหลเอต่อสุดแถวเอาสิ แล้วก็เรียบร้อยไปอีก ได้เงินรางวัลก้อนโตมาหกร้อยห้าสิบหกบาทมาเดี๋ยวเกียวขออนุญาตขยับไปที่ bet เท่าไหร่ดี bet ห้าสิบเลยแล้วกันนะ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบวิบวิบมาเดี๋ยวมาลุ้นกัน bet ห้าสิบนี้จะไหลดีหรือเปล่า ม่วงแถวแรกมา สิบแถวแรก อุ้ยม่วงมาจริงๆเพื่อนๆอุ้ย เอาแล้วไง แต่มาหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทเงินรางวัลก้อนโตอีกแล้ว หูยหน้าหน้าทอง เสียดายคูณน้อยไปหน่อยนะ scatter หายไปไหนหมดเพื่อนๆ โอ้ยวันนี้สาวทำเขาฟรีเกมยาก เขียวมาโอ้โห ได้อยู่เขียวเท่าสี่ อุ้ยสิบมาแทน อุ้ยฟ้าไหลฟ้าต่อนะเมื่อกี้ โอ้ยหูตาลายไปหมดแล้วนะดูไม่ทันลุ้นกันหายใจหายคอแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียว จังหวะนี้บวกไปเท่าไหร่จ๊ะ โอ้ยเงินรางวัลเมกา สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท โอ้ยไหลช็อตเดียวบวกมา สองพัน กว่าอุ้ยโอเคเลยจากทุนเติมแรกมาสองร้อยตอนนี้เราบวกมาโอ้โหบวกมา หกพัน กว่าแล้วนะ นี่ขนาดยังไม่เข้าฟรีเกมนะเพื่อนๆสิบดาวสามมา ไม่มาแล้วจ้า ได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทเงินรางวัลเมกานะตอนนี้บวกมา เจ็ดพัน กว่าแล้วนะจากทุนเติมแรกมาสามร้อยนะเพื่อนๆสาวถ้ำวันนี้ไหลดีนะ เอาชมหน่อยไม่ได้เฮ้ยเออ โอเคเขียวแถวแรกมาหรือเปล่า เขียวแถวแรกมา ไม่มา ได้มา หนึ่งพันเก้าสิบห้า บาทเงินรางวัลก้อนโตจ้าอุ้ยทรงไหลดีเกียวขออนุญาตขยับไปที่เบ็ดร้อยเลยละกันนะตอนนี้เรามีทุนอยู่ แปดพัน เรามีทุนเพิ่มเราก็สามารถขยับเบ็ดเพิ่มได้นะเพื่อนๆ โอ้ย ตกใจนะเมื่อกี้แตกแรง โอ้ยวายมาช่วยชีวิตนะเมื่อกี้ ไหลหน้าหน้าทองไป เรียบร้อย ได้มา สองพันกับอีกหกสิบห้า บาท นี่ยังไม่เห็นหัว scatter เลยนะเพื่อนๆนะ เขียวแถวสามมา เออไหลเคต่อจังหวะนี้ ไหลเอต่อต่อหรือเปล่า สีฟ้าสุดแถวจ้า เคแถวสองมา อุ้ยไอแดงมันเป็นนักสู้ โอเค scatter หายไปไหนหมดนะวันนี้ โอ้ตอนนี้จากทุนเติมแรกมาสามร้อยตอนนี้เราบวกมาหมื่นห้าแล้วนะเพื่อนๆนะนี่ยังไม่เข้าฟรีเกมนะจ๊ะ โอ้วายคู่มาอย่างนี้เออเขียวแถวแรก สวยงาม แล้วยังไหลต่อเอาเอาสิ เออเอแถวแรก ไม่มา อุ้ย โอ้หน้าหน้าทองสุดแถวเลยนะเมื่อกี้ เออไปกันต่อนี่จะบวกสองหมื่นแล้วนะนี่ขนาดยังไม่เข้าฟรีเกมนะจ๊ะบอกไว้ก่อนเลย เอา และก็มาแล้วฟรีเกมแรกของเราในวันนี้นะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเกลจะจบจะปิดคลิปด้วยฟรีเกมนี้เลยหรือเปล่านะจ๊ะเบ็ดร้อยนะเพื่อนขอแบบแตกๆขอแบบไหลๆเด้อ โอ้โห นิ่งสงบเออมาแล้วมาแล้วเขียวแถวแรกมาเออไหลต่ออยู่ เขียวแถวแรก โอเค อู้จังหวะนี้ ม่วงแถวสองมา อุ้ยขออะไรก็ได้อย่างนั้นเอาสิเออ เขียวแถวแรก อุ้ยจังหวะนี้น่าจะไหลต่อนะเสียดายแต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยเงินรางวัล super mega แปดพันสามร้อยบาทไหลช็อตเดียวบวกมาเกือบหมื่นนะเอาสิตอนนี้เราเหลืออยู่ห้าหมุนกับตัวคูณสิบสี่นะ สองหมุนสุดท้ายโอ้โห เออ อุ้ยไหลแจ็คต่อเกือบสุดแถว โอเค โอเคปิดท้ายได้อย่างสวยงามนะเพื่อนนะได้เงินรางวัลเมกามา สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทจ้า จบไปเป็นที่เรียบร้อยฟรีเกม bet ร้อยของเราฟรีเกมแรกและฟรีเกมสุดท้ายของคลิปนี้นะเพื่อนๆนะได้มา หนึ่งหมื่นสองพัน กับอีก สี่สิบ บาท โอเค very good ดีงามพระรามแปดเด้อจากทุนเติมแรกมาสามร้อยนะตอนนี้ได้มาที่ สามหมื่นสองร้อยกับอีกเก้าสิบแปด บาทอู้ถือว่าบวกมาเยอะพอสมควรนะเพื่อนๆโอเคเลยนะสำหรับเกมสาวถ้ำของเราในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะเล่นสาวถ้ำแล้วไม่แตกเล่นแล้วไม่แจกเล่นแล้วไม่จ่ายตามไก่โอ๊กมาเลยนะจ๊ะใครที่อยากเล่นตามนะไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อไก่โอ๊กไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะในกลุ่มก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเกมไหนแตกเกมไหนแจกนะสมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเลยเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะ อ่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะก่อนที่จะกดเข้ากลุ่มอย่าลืมไปตอบคำถามแอดมินด้วยว่ามาจากช่องของไก่โอ๊กถ้าเพื่อนๆไม่ตอบคำถามแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มเด้อโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ